นี้ วันดีคั่วกาแฟกินเองนะครับ นี่กาแฟของ เลอตะโกครับ ลองดูครั้งแรก เม็ดสวยมากเลย ลองดูนะครับสองร้อยกรัม ว่าจะได้ ดีไม่ดี
คั่วกาแฟกินเองครั้งแรกในชีวิตครับ สิบหกนาทีผ่าน แรกๆผมใช้ไฟกลางไฟอ่อนครับแรกแรกมาแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับน้ำตาลนะ
คั่วเองครับสองร้อยกรัม ก็ไม่น่าเกลียดนะคั่วกลางครับ คั่วกลางสี่ได้